เข้าสวน ลงไร่
คุณผู้ฟังคะ ช่วงเข้าสวนลงไร่วันนี้นะคะ พาคุณผู้ฟังไปปลูกโกโก้กันค่ะ พูดคุยกับเกษตรกรคนเก่งท่านนี้ค่ะ คุณปัทมพรพิชัยนะคะ รองประธานวิสาหกิจชุมชนโกโก้เกษตรบนดอยน่านนะคะ อยู่กับคุณผู้ฟังทางบ้านแล้ว เมื่อวานนี้พูดคุยกันไปถึงการปลูกมะนาวตาฮิติ วันนี้มาติดตามในส่วนของโกโก้กันบ้าง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณปัทมพร ในเรื่องของโกโก้มีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างคะ
ที่มาที่ไปของโกโก้ก็คือเราเป็นคนที่ชอบอะไรที่แปลกๆอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็อยากอยากศึกษาดูว่าโกโก้อะมันเป็นยังไงก็ search ในเน็ตแล้วก็เพื่อนค่ะแนะนำให้ ทีนี้ก็เข้าไปดูเอาดูคลิปวิดีโอมันออกผลเป็นรายได้หลักของเราชาวเกษตรกรเนี้ยค่ะเพราะว่าเราไม่มีเงินเดือนเหมือนราชการเนี้ยเราก็อยากมีเงินเดือนทุกเดือนทุกเดือนเหมือนเขาบ้างก็เลยต้องหาพืชต่างๆเนี่ยเข้ามาปลูกในแปลงตัวเองเนี่ยค่ะ
อืม ก็เลยสนใจโกโก้
ใช่ค่ะปลูกจริงๆอ่ะเพราะตอนนั้นอยู่ที่สี่ร้อยกว่าต้นแล้วก็ตัวเองก็ปลูกไปในปีแรกปีห้าเก้าอยู่ร้อยยี่สิบเก้าต้นค่ะ
โอ
จะปลูกปลูกทิ้งปลูกขว้างไม่ได้ดูแลค่ะ
้ ค่ะ
พอนานๆไปอ้าวไอ้ต้นนี้ทำไมมันโตไวจังเลยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเริ่มเริ่มสนใจหันมาดูแลโกโก้แล้วก็มันเป็นพืชที่ทนทนตายด้วยอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันเพาะจากเมล็ดมีรากแก้วอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อ เพาะจากเมล็ด
ค่ะ
มีรากแก้วแข็งแรง
ใช่ค่ะ
ทนต่อสภาพอากาศแล้วก็แมลงด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะ
หลังจากนั้นขยับขยายยังไงต่ออีกบ้างคะ
หลังจากนั้นเราก็เริ่มปลูกไปทีละนิดทีละหน่อยค่ะวันละยี่สิบห้าสิบต้นอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ ค่อยๆเริ่ม
ค่ะ
จนปัจจุบันมีอยู่กี่ต้นคะ
ปัจจุบันมีอยู่ประมาณแปดร้อยกว่าต้นค่ะ
แปดร้อยกว่าต้นบนเนื้อที่
ค่ะสิบไร่ค่ะ
สิบไร่ ปลูกยังไงบ้างคะ
ค่ะ
มีลักษณะปลูกแบบแซมกับอย่างอื่นหรือว่าปลูกเดี่ยวๆเลย
ก็ ปลูกแซมแปลงมะม่วงหิมพานต์กาแฟทุเรียนมังคุดแล้วก็ต้นหมากมะม่วงค่ะ
โอ้ ใช้ลักษณะของการปลูกแซมกับพืชชนิดอื่นๆ ข้อดีของการปลูกแซมมีอะไรบ้างคะ
โกโก้เป็นพืชที่ชอบไม้ร่มเงาค่ะไม้พี่เลี้ยงอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันจะโตไวกว่า
อ๋อ
ต้นที่มันอยู่กลางแจ้งเนี่ย
เราก็เลยเลือกลักษณะของการปลูกแซมกับพืชชนิดต่างๆนะคะ เขาต้องการแสงประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ใช่ค่ะ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ๋อ ก็คือ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ แรกๆก็ประมาณห้าสิบแดดรำไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเรากำลังเริ่มปลูกเงี้ย
ค่ะ
มันต้องการแสงน้อย เพราะว่าต้นมันยังไม่แข็งแรง แล้วก็หาอาหารยังไม่เก่งเงี้ยค่ะ เราต้องให้ร่มเงามันประมาณห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เงี้ยค่ะ
โอ้ หลายท่านเท่าที่เคยเห็นก็คือบางท่านเนี่ยปลูกแบบกลางแจ้งแบบไม่มีร่มเงาหรือว่าแซมกับพืชชนิดอื่น โอกาสที่จะรอดก็มีน้อยนะคะ
ค่ะ
อืม
ก็อยู่ที่คนด้วยค่ะ ถ้าคนดูแลเป็นแล้วก็มีน้ำหยอดสม่ำเสมอ มันก็จะไม่ตายค่ะ
อืม
แล้วแล้วต้นโกโก้ ถ้าอยู่กลางแจ้งเงี้ย มันข้อเสียมันก็คือว่ามันจะโตช้า แล้วก็ทำให้เวลาผลผลิตที่ออกมา มันจะโดนแดดเต็มๆ
ค่ะ
ที่เมล็ดงอกก่อน โดนแดดเผา มันจะงอกข้างในเลยค่ะก็ไม่สามารถเอามาหมักเป็นเมล็ดโกโก้ได้ค่ะ
โอ้ ค่ะ ก็คือต้องใช้วิธีการอย่างที่เราทำอยู่ก็คือให้มีแสงน้อยที่สุดนะคะ
ค่ะ
ปลูกแซมวิธีการปลูกอะคะ เชื่อว่าคุณผู้ฟังทางบ้านที่ฟังรายการอยู่ ตอนนี้อดใจรอมานานแล้วสำหรับเทคนิคการปลูก ปลูกยังไงบ้างคะโกโก้ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกก็คือ ถ้าเราอยากจะปลูกเราก็ต้องปลูก ปลูกใจเราให้นึกรักที่จะปลูกต้นไม้ก่อน
ค่ะ ต้องปลูกต้นไม้ในใจเราก่อน
ใช่ค่ะ วิธีการปลูกจริงๆมันก็ไม่ไม่ยากเหมือนต้นไม้ทั่วไป แต่มันเป็นแค่พืชแปลกที่เรายังไม่เคยยังไม่คุ้นเคยที่จะจะปลูกมันเนี่ยค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเมล็ดที่ได้มานี่คือเริ่มต้นเพาะยังไงก่อนนะคะ
เพราะเมล็ดก็คือว่าที่ชุมพรค่ะ เขาก็มีแปลงแม่พันธุ์จะส่งเป็นผลค่ะ ขึ้นมาเพาะที่น่านเลย
โอ
แล้ว
้
วิธีการเพาะก็คือก็แงะทุบเอาเมล็ดทั้งหมด เอาไปแช่น้ำไว้สักหนึ่งคืนเพื่อให้เมือกที่มันเป็นปุยขาวๆค่ะออก เพื่อที่จะได้ง่ายต่อการหยอดลงถุงเนี่ยค่ะ
อืม ต้องแงะออกก่อน
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็แช่น้ำไว้หนึ่งคืน
ค่ะ แช่น้ำไว้หนึ่งคืน แล้วก็ล้างค่ะ ล้างเมือกออกให้หมด แล้วก็ให้ตัวมันเซ็ตน้ำเสร็จก็เอาไปหว่านลงบนขุยมะพร้าวค่ะ ที่เราเตรียมไว้
อืม
เสร็จก็ขุยมะพร้าวเนี่ยแปลงก็จะประมาณขึ้นมาประมาณคืบนึงค่ะ ที่เราทำเป็นบล็อกไว้เป็นแปลงเพาะเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หว่านลงไปทีๆก็ได้ค่ะ แต่อย่าให้มันขี่ขึ้นขี่กันเยอะ มันจะทำให้ตาที่มันงอกเนี่ยมันงอกช้าค่ะ แล้วก็กลบด้วยขุยมะพร้าวอีกทีหนึ่งค่ะ
อ๋อ เอาไปหว่านลงขุยมะพร้าว
ค่ะ
เสร็จแล้วก็กลบด้วยขุยมะพร้าวอีกทีนึง
ค่ะ
อืม แล้วสภาพอากาศต้องควบคุมไหมคะ
สภาพอากาศถ้าช่วงฤดูหนาวภาคเหนือจะมีข้อเสียคือเราไม่สามารถที่จะนำเมล็ดเนี่ยมาเพาะในช่วงฤดูหนาวได้ค่ะ มันจะเป็นเชื้อราหมดเลยค่ะ
ค่ะ ก็คือเน้นย้ำว่าช่วงฤดูหนาวเนี่ยเราจะไม่เพาะปลูกในส่วนของโกโก้
ค่ะ ใช่ค่ะ เราจะเพาะตั้งแต่เดือน
อืม
มีนาไปค่ะ ที่มันมีอากาศเริ่มเริ่มยี่สิบห้าขึ้นไปอะค่ะ
ก็คือแสดงว่าต้องเป็นอากาศที่ค่อนข้างจะอุ่นหน่อยนะคะ ก็คือเดือนมีนาคมเป็นต้นไป
ใช่ค่ะ
ช่วงที่เหมาะสมกับการปลูกลงเมล็ดโกโก้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ถ้าภาคเหนือเนี่ยมันจะเป็นอากาศหนาว หนาวก็หนาวจัดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
จะทำให้ต้นไม้ทุกต้นเนี่ยมันจะชะงักเลยนะคะ ไม่โต มันก็จะอยู่อย่างนั้นนะแต่มันก็ไม่ตายค่ะ แต่พอมันได้แสงแดดดีแล้วก็เข้าช่วงร้อน
อืม
มันก็จะเริ่มโตแล้ว มันเริ่มมีฝนมา มันก็เริ่มโตเหมือนเมล็ดก็เหมือนกันค่ะ
ค่ะ อา หลังจากนั้นค่ะ พอเราได้เมล็ดแล้ว ที่เราเพาะไว้อะค่ะ เราก็เอาลงไปปลูกลงหลุม เตรียมดินยังไงบ้างอะคะ ให้มันสมบูรณ์ที่สุด
ในถุงเราเตรียมถุงเพื่อที่จะเอาเมล็ดหยอดลงถุง ดินที่เราเตรียมก็จะมีแกลบดำแล้วก็แกลบดิบ มีมีขุยมะพร้าว แล้วก็ดินค่ะ ดินหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวสองส่วน แกลบดำหนึ่งส่วน แกลบดิบหนึ่งส่วนค่ะ
อ๋อ นี่คือช่วงที่เอาเมล็ดลงไปในถุงดำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หลังจากที่เราหว่านลงไปกับขุยมะพร้าวประมาณ สามถึงเจ็ดวันไหมคะ
ค่ะ
กว่าจะได้
ค่ะ
อา
ค่ะ
สามถึงเจ็ด วันได้เป็นเมล็ดมา แล้วก็เอาไปลงในส่วนของถุงดำ ส่วนผสมมีอะไรบ้างนะคะ
ใช่
ขออนุญาตให้ย้ำอีกครั้ง
ก็จะ ก็จะมีดินค่ะ ดินหนึ่งส่วน แกลบดำหนึ่งส่วน แกลบดิบหนึ่งส่วน แล้วก็ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วนค่ะคลุกเคล้ากัน แล้วก็กรอกลงถุงค่ะ
ค่ะ
ก็เสร็จ
แล้วก็ทิ้งไว้อีกประมาณนานไหมคะ กว่าจะไปลงหลุมได้
พอต้นโตอายุจะอยู่ที่สี่เดือนขึ้นไปถึงจะเอาไปปลูกลงหลุมได้ไม่ต้องเอาไปอนุบาลค่ะ
โอ้ สี่เดือนขึ้นไปให้สมบูรณ์ที่สุดแล้วค่อยเอาไปลงหลุมเลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องไปอนุบาลต่อนะคะ
ใช่ค่ะ ความสูงไม่ไม่ใช่ปัญหา แต่ว่าอายุของต้นค่ะ มีปัญหาแน่นอน ถ้าคุณเอาต้นกล้าที่อ่อนแอนไปปลูกก็โอกาสรอดก็มีน้อยค่ะ
มีน้อยค่ะ อืม
ค่ะ
พอได้ต้นกล้าที่สมบูรณ์แล้วอะค่ะ ในการลงหลุมเราขุดหลุมกว้างลึกยังไงบ้างคะ
อืม ถ้าตามปกติเขียงปลูกก็จะปลูกตามถุงค่ะ สมมติถุงสามคูณเจ็ดสามคูณแปดเราก็ขุดแค่แค่กว้างกว่าถุงนิดหน่อยค่ะ ไม่ต้องลึกแล้วก็เอาเสมอถุงแล้วก็ทำพูนๆหน่อยนึงแค่นี้เองค่ะ
อ๋อ ก็ไม่ยากทั่วไปนะคะ
ไม่ไม่ยากค่ะไม่ต้องไม่ต้องไปจ้างคนเจาะหลุมสิ้นเปลืองค่ะ
อืม ค่ะ เราก็ปลูกตามประสบการณ์เลยนะคะ ก็ปลูกตามขนาดของถุงได้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่ยากนะคะ แต่ว่าการดูแลมันจะยากกว่าการปลูก
อา การปลูกไม่ยาก แต่การดูแลนั้นยากกว่า เป็นยังไงบ้างคะการดูแลรักษาโรคและศัตรูพืช
ใช่ การดูแลรักษาก็ก็ดูแลทั่วๆไปเหมือนเหมือนเราดูแลมะม่วงเนี้ยค่ะ ครั้งแรกเนี้ยเราก็ควรจะดูแลเหมือนเราดูแลลูกเนี้ยค่ะ เราเลี้ยงดูลูกจนมันโต มันโตเสร็จมันก็จะดูแลเราค่ะ
ค่ะ มีโรคอะไรหรือว่าศัตรูตัวไหนบ้างคะที่ต้องระวังเป็นพิเศษ
ในส่วนของโกโก้โรคที่ควรระวังก็คือว่าหนอนค่ะหนอนกินกินใบ
โอ
<laughs> หนอนกระทู้นี่แหละค่ะ
้ หนอนกระทู้กินใบ
ค่ะ โกโก้เนี่ยสามารถเอามาทำชาเพราะมันมันจะหวานหวานมันมันๆนะคะ
อ๋อ ใบโกโก้เราเอามาทำชาได้ด้วย
ค่ะ
แต่ว่าต้องให้รอดพ้นจากหนอนกระทู้กินใบ
ใช่
หนอนกระทู้จะมาช่วงไหนบ้างคะ
ค่ะ ช่วงฤดูฝนนะคะช่วงผลิใบอ่อนทุกช่วงฤดูที่จะมีหนอนแล้วก็มีตัวหอย
หอย
อ่าค่ะมีตัวหอยทากเนี่ยค่ะกินแทะเล็ม
อื ม
แล้วก็มีหนอนด้วงที่มันอยู่ข้างล่างปลวกกินรากบ้างเนี่ยค่ะ
หลายตัวพอสมควรนะคะ ศัตรูพืช ไม่ว่าจะเป็นหนอนกระทู้กินใบ
ใช่ใช่ค่ะ
หอยทากด้วยนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของศัตรูพืชทั้งหมดเนี่ย เราใช้วิธีการกำจัดแบบชีวพันธุ์หมดเลยใช่ไหมคะ
ก็มีบ้างที่จะเป็นสารเคมีแต่ว่ามันมีความปลอดภัยประมาณเจ็ดวันเนี่ยค่ะเราก็สามารถฉีดได้เพราะว่าพวกเนี้ยมันบางทีมันก็เอาไม่อยู่นะคะสารชีวพันธุ์
อืม
ค่ะเพราะว่าเรายังไม่ได้ผลผลิตบางคนก็มันไม่ได้ผลเลยสารบางตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่ได้ทำต่อเนื่องไงคะเพราะว่าสารชีวพันธุ์เนี้ยมันต้องฉีดทุกๆสามถึงเจ็ดวันค่ะ
ค่ะ อืม
แต่เกษตรกรเนี่ยบางคนก็ไม่ได้อยู่บ้านให้แม่ดูแลเขาก็เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งไปไปดูแปลงทีนึงเนี้ยค่ะ <laughs> มันก็เลยทำให้คืนเดียวหนอนมันก็กินหมดแล้ว
ค่ะ หนอนก็มาแล้วอืม
ไปอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
นะคะ นี่คือศัตรูพืชที่ต้องระวังเป็นพิเศษในส่วนของศัตรูของโกโก้นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ปลูกมาแล้วกี่ปีคะ
ใช่ค่ะ
บนเนื้อที่ สิบ ไร่แล้วก็ แปดร้อย กว่าต้น
เข้าปีที่ที่สี่แล้วค่ะ
ปีที่สี่แล้วนะคะ ผลผลิตเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ผลผลิตก็มันได้เป็นบางเดือนบางเดือนก็ได้หกร้อยกิโลแต่ว่าที่แปดร้อยต้นเนี่ยคือเราไม่ได้ปลูกทีเดียวในปีเดียวหมดจบนะคะ
อ๋อเป็นไล่เรียงกัน
คือเราค่อยๆปลูกไปค่ะ
ค่ะ ไล่ทีละรุ่นไปนะคะ
ค่ะค่ะ
เอ่อ ผลผลิตถือว่าเป็นที่น่าพอใจไหมคะ
ก็เป็นที่น่าพอใจเพราะเราเอามาแปรรูปเองมันก็เพิ่มมูลค่าให้กับตัวเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ คุณปัทมพรใช้ลักษณะของการแปรรูปมาเป็นสำคัญเลย ทำเป็นอะไรบ้างคะ จากโกโก้ของเราที่ปลูกกับมือ
อืมหลักๆของเราคือการหมักเมล็ดแห้งค่ะหมักหมักโกโก้พอดีเราก็มีพี่เขาเชี่ยวชาญในเรื่องของการหมักเพราะเขาหมักมานานแล้วอย่างเงี้ยค่ะเขาก็สอนให้ว่าจะหมักยังไงให้มันมีรสชาติดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
สำคัญก็คือที่การหมักค่ะถ้ามันจะเป็นช็อกโกแลตอร่อยหมักยังไงให้มันอร่อยเงี้ยเอกลักษณ์ของมันก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ อืม หมักเสร็จก็เอาไปตากแดดอีกทีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะกว่าจะได้เมล็ดที่ที่เป็นเมล็ดแห้งเงี้ยตั้งแต่เป็นผลสดผลสดมาผ่าโบ๊ะเจ็ดวันเอาไปหมักเจ็ดแปดวันแล้วก็เอาไปขึ้นตากอีกแปดถึงเก้าสิบแดดก็มีค่ะถ้ามันแดดสั้นแดดยาวอะไรเงี้ยวันสั้น้วันยาวเนาะมันมีอย่างเงี้ยค่ะ
อา โอ ค่ะ
ค่ะรวมๆก็ กือบเกือบยี่สิบกว่าวันนะคะเราจะได้เมล็ดขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเมล็ดแห้ง
โอ้ ยี่สิบ กว่าวันถึงจะได้เมล็ดแห้งส่งจำหน่ายอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่ ใช่
หลังจากนั้นเขาก็จะแปรรูปเป็นช็อกโกแลตต่อไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม นี่ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งต้นแบบคุณผู้ฟังคะที่เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ที่ทำเกษตรแบบครบวงจร ตั้งแต่เรื่องของการปลูกเอง แปรรูปเอง ทำการตลาดเองด้วย ตอนนี้ทำการตลาดลักษณะไหนบ้างคะในส่วนของโกโก้ แล้วก็มะนาวด้วย
ตอนนี้เราก็มีเซ็น เอ็ม โอ ยู กับทางบริษัทที่เรามีหุ้นส่วนอยู่ค่ะ ก็คือบริษัท Yellow Chocolate ซึ่งตรงนี้ถ้าเราส่งไปตรงนี้เขาก็จะกระจายให้กับในตัวของร้านค้าเล็กๆอะไรช็อปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ให้ให้กับร้านค้าต่อไป บอกตรงๆว่าไม่ค่อยถนัดในเรื่องของการกระจายสินค้า ซึ่งเราชอบส่งแบบเป็นล็อตๆใหญ่
อืมค่ะ เราถนัดในการส่งเป็นล็อต หลังจากนั้นก็ให้ทางบริษัทที่
ๆใช่
เอ็ม โอ ยู กับเรา ลงนามความร่วมมือกับเราส่งต่อไปนะคะ
ค่ะ
ตลาดของโกโก้ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
แนวโน้มณปัจจุบันแล้วก็อนาคตค่ะ คุณปัทมพร
อืมอนาคตเนี่ยคือเกี่ยงว่าโกโก้เนี่ยมันเป็นพืชที่เป็นพืชเศรษฐกิจเลยก็ได้นะคะ ถ้าเราปลูกกันเยอะๆอย่างเงี้ยเพราะว่ามันต้องใช้เมล็ดเยอะมาก ถ้าเด็กๆเลิกกินนมเมื่อไหร่ นมช็อกโกแลตเมื่อไหร่เลิกกินช็อกโกแลตขนมเมื่อไหร่เมื่อนั้นเลยค่ะที่โกโก้จะมีสิทธิ์ที่ล้นตลาด
อืม คือตอนนี้เป็นที่ต้องการของท้องตลาดมากนะคะ แล้วก็ดูจากจำนวนของผู้บริโภคหรือพฤติกรรมของผู้บริโภคก็ยังคงต่อเนื่องแล้วก็ยาวนานนะคะ
ค่ะ
สุดท้ายอยากจะฝากอะไรกับผู้ที่สนใจในส่วนของการปลูกโกโก้บ้างคะ
ค่ะ
แล้วก็อยากจะให้คุณปัทมพรเชิญชวนให้ทุกท่านมาเป็นเครือข่ายกัน จะเข้ามาขอองค์ความรู้หรืออาจจะเป็นในเรื่องของสายพันธุ์หรือผลผลิตด้วยอะค่ะ
ค่ะ ในส่วนของทางวิสาหกิจโกโก้เกษตรบนดอยน่านนะคะ ยินดีให้คำแนะนำปรึกษาแล้วก็เราสามารถทำสัญญารับซื้อคืนด้วย ก็คือเอากล้าจากเราไป แล้วก็เราทำสัญญารับซื้อคืน ไปดูแปลงพื้นที่ให้สองปีฟรีไม่คิดตังค์นะคะ ต้นกล้าเราก็ขายอยู่ที่ต้นละสามสิบห้าบาท ถ้าใครสนใจอยากเป็นเครือข่ายของวิสาหกิจโกโก้น่านเราก็ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ
ค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ
ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า สอง ห้า พี่เกียงค่ะ
ค่ะ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หกศูนย์
เก้า
หนึ่ง เก้า สอง ห้า ติดต่อพี่เกียงนะคะ
ค่ะ
คุณปัทมพร
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณปัทมพรพิชัยค่ะ ที่ให้เกียรติกับทางรายการเพื่อนคู่คิดมิตรเกษตรกรพูดคุยกันในวันนี้นะคะ ท่านเป็นรองประธานวิสาหกิจชุมชนโกโก้เกษตรบนดอยน่านนะคะ อยู่ที่ตำบลยอด อำเภอสองแคว จังหวัดน่าน วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ